ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับซันอยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม <laughs> ลืมอำเภอแม่แจ่มนะฮะจังหวัด Chiangmai ตอนนี้เขามีตลาดนัดเนี่ยตลาดนัดอยู่หน้าอำเภอเจอกันที่หน้าอำเภอขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาเดินแบบเดี๋ยวพาแบบเดินของกินนี่มีแบบหมูทอดคือเราต้องหาของกินก่อนนะเพราะว่า เรามาถึงที่นี่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วเพราะว่ามาถึงก็มืดค่ำแล้วเนาะ มีของกินมีแบบหมูทอดเดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าบรรยากาศ feel เป็นยังอุ้ยมีทุเรียนด้วยทุกคนแต่ว่ามันเอาไปกินในที่พักไม่ได้นะ เนี่ยผลไม้ ทุเรียน200นี่ บรรยากาศตลาด อ๋อ คือเรามาตอน6 โมงเย็นอ่ะเพราะว่า คนที่เจ้าของโรงแรมเขาบอกว่า ให้มาตอนประมาณสัก นี่แหละเพราะว่าถ้า1 ทุ่มไปแล้วอะของก็จะหมด ทุ่มหนึ่งเขาก็จะไปกันหมดแล้วเฮ้ยของทอด กินอะไรดีอะ เมื่อวานก็กินแล้วนะหมูเห็ดเป็ดไก่อุ้ยอั่วน้อย นี่ไส้อั่ว เดี๋ยวขอเดินก่อนนะ เดินชมลูกชิ้น อุ้ยวิวข้างหลังครับดีมาก ดูวิวข้างหลัง วิวข้างหลังสวยมาก ไม่ใช่ อันนี้คือ <laughs> สถานีตำรวจแม่แจ่มมันไม่ใช่แบบอำเภออุ้ยดูวิวด้านหลังเลยสวยมาก อ๋อเป็นตลาดนัดวันพฤหัสนะครับอยู่ที่ อันนี้อยู่ที่ สถานีตำรวจเดี๋ยวลองแบบเดินดูก่อนอันนี้เมื่อกี้เขาเรียกอันนี้20 บาทอุ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีสแกนแน่เลย ขอเดินดูขอหาของกินกันมีขนม กับข้าว เออ โอ้โห ซูชิก็มี แม่แจ่มอุ้ยมีปลาเผาด้วย แต่คือมัน ใหญ่ไปสำหรับเราโรตีใส่ไข่20ธรรมดา10 บาทปลาเผา ก็มี เนี่ยตลาดแม่แจ่มนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเช่าก็ถูกแล้ว แม่แจ่มไส้กรอก ขนมเหรอ วิอยากกินอยู่นะ ขนมหวาน เดี๋ยวขอแบบ อ๋อเขาก็มีสแกนหมดนั่นแหละทุกคน ขนมไข่ ของทอด อ๋อสกุไส้หมู ดูไว้แล้วว่า ขนมจีบดูไว้แล้วว่าจะกินอันนี้ ว่าจะกินเป็น ไส้อั่ว <laughs> เพราะตลาดเขาไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นอุ้ยมีแบบว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยด้วย โอ้กับข้าว เป็นอาหารเหนือ เป็นอาหารเหนือ จะเป็นส่วนใหญ่เฮ้ยนี่ กับข้าวนี่มีแอป อยากกินแอปอยู่ อืม อุ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องกลับไปแพ็คที่ ในแบบ Chiangmai ไงมันก็เลยแบบว่า มีลาบล่า ลาบล่า ไป อุ้ย กินอะไรดีอะ <laughs> หาของกินก่อน ของกล้วยทอดอันนี้ผักผลไม้ เฮ้ยมีผัก ร้านผักร้านขายผัก อ๋อประมาณนี้แหละทุกคนตลาดนี่เขาอยู่ตรงนี้ ต้องลองแบบไปตลาดอื่นบ้าง อันนี้เขาบอกว่ามีทุกๆวันพฤหัส มีทุกๆวันพฤหัสเห็นไหม6 โมงเย็นเขาเก็บแล้วอ่ะ <laughs> มึงร้านเก็บแล้วอ่ะไปซื้อไส้อั่วดีกว่าเมื่อกี้มีแอปเมื่อกี้เห็นแอปอยู่อันหนึ่ง เงินส้มตำอาหารอีสาน นี่ถ้าสมมติว่าใคร มาเที่ยวไงเผื่อแบบมีใครมาเที่ยวก็ วันพฤหัสนะก็มีตลาด นะนู่นไปเอา นี่ไปเอาอันนี้มันมีแบบแอป อันเนี้ยมันมีแอปตรงเนี้ยแอปตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปกินแอปตรงนี้ดีกว่า นี่เนี่ยไปเอาแอปตรงนู้น อุ้ย อุ้ย อุ้ยเนี่ยจะกินอันนี้ โอ้ทอด นี่มา ซื้อไส้อั่ว นี่ทุกคนได้มาสามอย่างมีไส้อั่วนะฮะแล้วก็มียำมีแบบแกงหน่อไม้นะแล้วก็เป็นขนมหวาน อุ้ยแต่ว่าอยากกินไก่ เราจะกินเป็นไก่ทอดหรือเราจะกินเป็นอะไรดีเนี่ยเขามีแบบเยอะแยะเลยหลายอย่างแต่เสียดายเขามีแบบห่อหมกนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบหมก แอปพวกแอป ของอ้อแอปอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีแอปปลา นี่เดี๋ยวเรา ลองแบบขับไปดูที่อื่นๆเพิ่มดีกว่าไหมอันนี้คือตลาดนัดวันพฤหัสนะครับ ไปเดินเดิน นอกจากตรงนี้เขามีที่ไหนอีกไม่รู้ ไปเดี๋ยวลองไปดู มาเอาตับไก่กับข้าวเหนียวหนึ่งถุง ประมาณนี้ น่าจะแบบแล้วก็เราอาจจะยังไม่ได้กินโอ้นี่มีเซเว่นอยู่ด้านหน้าที่พักนะฮะ เนี่ยบรรยากาศน่าจะเป็นตลาดด้านในเนาะ นี่ตอนนี้คือ ด้านหน้าของเรานั้นคือเป็นแบบตลาดนะ เขาก็จะมีเป็นตลาดเล็กๆอันนี้เป็นตลาดสดเทศบาลแม่แจ่มนะครับ อุ้ยแต่ว่าตอนเช้าเราอาจจะไม่ได้มา เพราะว่าเราก็จะไปแบบแต่เช้าอะไรเงี้ย แล้วก็เดินทางแต่เช้า บรรยากาศดีอยู่นะเอาเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่ามันสวยเลยอะทุกคนแล้วท้องฟ้าก็แบบโอ้โห อะไรอย่างนั้นน่ะ อุ้ยฟ้าสวยมาก ฟ้าต่างจังหวัดกับฟ้ากรุงเทพมันไม่เหมือนกันเนาะ ฟ้าต่างจังหวัดมันสวยสวยมันใส โอ้ สวยสวยมากทุกคนพาโนรามาเลยคือถ้าแบบว่ามันไม่มี ตึกรามบ้านช่องเนาะออกมาเห็นอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ ดูดิ ป๊าดฝั่งด้านนู้นก็มี คือนี่แบบไม่ได้มีอะไรทำนะขับรถเล่นเฉยๆ <laughs> พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วฝั่งเนี้ยอุ๊ย พระอาทิตย์ <laughs> โอ้สวยมาก บรรยากาศต่างจังหวัด คือคนต่างจังหวัดอะไม่ต้องเสียใจนะว่าอุ๊ยบ้านเราแบบไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยคือบางทีอะ ในพื้นที่ที่เราอยู่อะ มันแบบ มันมีอะไรดีอยู่แล้วอะเพราะว่าคน นอกพื้นที่เนี่ย มาเที่ยวเนาะมันต้องมีอะไรดีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วอะ คือแต่ว่าเราอาจจะอยู่ทุกวันจนเรามองไม่เห็นว่าแบบ มันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าที่เนี่ย คือสวยมาก คนพื้นที่ก็คือ อยู่กันแบบว่า มีความสุขอะ ดูบรรยากาศสิ ร้านค้าร้านขายอะไรเงี้ยก็มีแบบหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ย ร้านอาหารโหเนี่ยวิวนี่สวยอุ้ยไปตรงนู้นดีกว่าไปถนนเส้นนู้นปะ สวยอะ <laughs> ขับเล่นขับเล่นทุกคน6 โมงอู้ นี่ไง นะขั้นบันไดเหรอ สวยจัง แม่แจ่มอุ้ยตรงนั้นเป็นวัดแต่ว่าเรามาค่ำอ่ะ <laughs> คือเรามาจากที่อื่นแล้วเราก็มานอนที่นี่ไงมันก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้แบบ พาแบบว่าวนๆ นี่ก็คือพาขับรถเล่น สวยๆ หมดแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้เป็นวัด อ๋อวัดปิดไปแล้ว อุ้ยฟ้าสวยมากอ่ะ นู่น คือฝั่งนู้นเป็นที่พักเป็นโรงแรมเป็นอะไรอย่างนี้แน่เลยแล้วก็แบบว่ามองมาก็จะเป็นรอบทุ่งนาอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยด้านนู้นอ่ะ มีเหมือนจะเป็นที่พัก เราดูก็ อ๋อมีแบบหลายอย่างเลยนะทุกคน แต่ว่า ย้อนกลับดีกว่า <laughs> ย้อนกลับไป เส้นทาง นี้เนี่ยฟ้ากำลังมืดแหละแต่สวยมากเลยเนาะ สุดยอด สวยมาก ค่ำนี้แล้ว <laughs> เรามาซื้อน้ำนะฮะมาซื้อน้ำแล้วก็ซื้อ พวกวิตามินซี พวกแบบว่าน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยเนาะเอาไปกินบำรุง เพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์นี่คือบรรยากาศแม่แจ่มนะครับ ซึ่งอาจจะแบบว่าไม่ได้พาไปเที่ยวรอบๆนะในครั้งถัดไปแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าเรามาโอ้นี่ก็คือเรารอมาเที่ยวที่แม่แจ่มอย่างเดียวเลย อันนี้คือแบบพอดีมาจากดอยอินทนนท์แล้วก็แวะลงมา โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า